รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกาแฟครูสเลน
เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เก้า มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกับปุ๋ยและพี่กิฟต์เช่นเคยนะคะ กับรายการ
ค่ะ
เก้า มิลลิเมตรค่ะ ตกสะเก็ดแรกเริ่มกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ พี่แมงมุมค่ะ เขาจะพาไปชมนะคะกับความแปลกของธรรมชาติ
ค่ะ
ที่บอกว่าน่าสนใจมากๆด้วยค่ะ
จะไม่น่าสนใจยังไงคะน้องปุ๋ย ก็น้องแมงมุมนะคะ ไปพบบ่อน้ำจืดในเกาะกลางทะเลเลยสิคะ
โอ้โห
เอาเป็นว่าเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอกสแกนวันนี้นะคะ แมงมุมอยู่ที่ตำบลทองเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเราวันนี้นะคะ แมงมุมจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปแล่สถานที่แปลกๆค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่านะคะ มีบ่อน้ำจืดกลางทะเลค่ะ
แปลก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 มีเรื่องแปลกมาฝากกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยวันนี้นะคะ สาวแมงมุมของเราเนี่ยจะพาไปดูบ่อน้ำจืดกลางทะเล งงละสิ แต่ที่แน่ๆนะคะ บ่อน้ำจืดเนี่ยขนาดประมาณ สามสิบเซนติเมตรคูณแปดสิบเซนติเมตรก็ไม่ใหญ่ไม่โตอย่างที่เห็นนั่นแหละ แต่ที่สำคัญห่างจากทะเลแค่นิดเดียวนั่นเอง
กลางทะเลนี้มีน้ำจืดจริงไหมคะ
จริงครับจริงครับน้ำในบ่อสามารถกินได้ครับจืดสนิทครับจืดสนิทในอดีตเคยมีตำนานว่าหลวงปู่ทวดท่านเคยมาเหยียบ
แหมถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นธารน้ำนั่นเอง แต่ก็ยังมีเรื่องเล่าโบราณโบราณ บอกว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นคนมาเหยียบไว้ จึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั่นเองค่ะ
บ่อน้ำจืดในทะเลที่พาไปชมนะคะ รุ่นปู่ย่าตาทวดค่ะเชื่อกันว่านะคะ เป็นอภินิหารของเกจิอาจารย์ชื่อดังค่ะเช่น
อือฮึ
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ
ค่ะ ส่วนตรงสเก็ตช็อตต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำนายกันนิดนึงค่ะพี่กิฟต์คะเขาบอกว่าเป็นวิธีการทำนายรูปแบบใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใช้ไข่ไก่เนี่ยมามีส่วนประกอบด้วย
โอ้โห
แต่เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงและ Amazing ขนาดไหนต้องไปชมกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เนเน่อยู่ที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมเคยได้ยินบ้างไหมคะ การทำนายดวงโดยใช้ไข่อะสงสัยเนเน่ก็สงสัยค่ะ
โอ้ สมัยนี้นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ มาอีกแล้วค่ะหมอดูแปลกๆ โดยวันนี้เป็นเรื่องราวของหมอดูไข่ไก่ ไข่ใบกลมๆสามารถมาทำนายชะตาชีวิตของคุณได้อะเชื่อไม่เชื่อดูกันเอาเองเลยค่ะ
ที่บอกว่าตอกไข่ทำนายดวงหุยเป็นยังไงคะอาจารย์
อ๋อก็คือ
เอาจานมาค่ะ
เราใช้ไข่สดอะค่ะ
ไข่สดเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราต้องดูสัญลักษณ์จากไข่ที่ตอกลงมาใส่จานนะคะ
เคยดูดวงด้วยการทำนายไข่หรือเปล่า
ไม่เคยได้ยินนะไข่เอาไว้กินอย่างเดียว ดูดวงได้ด้วยเหรอ
ดวงเนี่ยค่อนข้างเหนื่อย ถ้าสุขภาพเนี่ยจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับกระเพาะลำไส้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ตัวนี้แน่นอน
อ่าเป็นไงคะ
อืมใช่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 
เออแน่เอากับเขาสิคะคุณผู้ชมค่ะแปลกไม่แปลกค่ะสโคปนี้ว่าแต่ว่าโปรดใช้วิจารณญาณกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง
จึงบอกเพื่อน
ได้ชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนตกสะเก็ดตบท้ายนะคะ เดี๋ยวขึ้นเหนือกันไปตามโอรินีเลยค่ะพี่กิฟต์เพราะโอรินีนะคะเขาจะพาไปดูเจดีทรงแปดซึ่งเขามีชื่อว่าเจดีคอคอด
โอ้โห
แค่ชื่ออย่างเดียวปุ๋ยก็นึกไม่ออกเหมือนกันแต่ว่ารูปร่างลักษณะของเจดีจะเป็นยังไงต้องตามไปดูค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้าตอนนี้โอรินีนะเจ้าอยู่ที่วัดรัตนารามต้นแก้วตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวันนี้โอรินีจะพามาพอเจดีเจ้าที่รูปทรงแปลกๆเหมือนเจดีย์อื่นเจ้า
สาวเหนือมารายงานตัวแล้วเจ้าค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะพามาดูเจดีย์อายุมากกว่าพันปีที่มีการสันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ศิลปะแบบพม่า อ่ะแล้วที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรนั้นอยากรู้เลยใช่ไหมล่ะถ้าอยากรู้ไปฟังกันเลย
เดิมทีนะเป็นพระธาตุเจดีย์ที่มีลักษณะคือสีขาวสร้างด้วยปูนมีคนมีโอกาสแล้วก็บ่นบอกว่าถ้าไผอยากจะได้โชคได้ลาภขอขึ้นมาช่วยกันบูรณะด้วยการปิดทองคำเปลวตีพระธาตุของเฮานี่ก็คือประวัติความเป็นมาอันเล็กๆน้อยๆ
สกู๊ปนี้คงถูกอกถูกใจคนชอบทำบุญเป็นชีวิตจิตใจใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมคะยังไงก็สามารถมาสักการะบูชากันได้ที่วัดรัตนารามหรือวัดต้นแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า
ส่วนตัวสเก็ตนะโอรินี้จะมีอะไรอย่างให้คุณผู้ชมได้พอเห็นก็ต้องคอยติดตามเจ้าแต่สำหรับในวันนี้สวัสดีจ้า
จึงบอกเพื่อน
เกิดมานะคะก็เพิ่งจะเคยเห็นค่ะรูปทรงเจดีย์แบบนี้นะคะแล้วคาดว่าจะหาชมได้ยากด้วยค่ะ
ถ้าใครอยากเห็นของจริงนะคะก็ไปดูกันได้ค่ะที่วัดรัตนารามนะคะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือวัดต้นแก้วนั่นเองแต่ช่วงหน้าค่ะยังไม่หมดแค่นี้นะคะในเรื่องของเด็ดเรื่องดังค่ะเราจะติดตามเกี่ยวกับการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้นะคะซึ่งเป็นภาคต่อของเมื่อวานนี้ด้วยค่ะ